แซ่บๆแล้วจ้ะพี่น้องค่ะมาเริ่มต้นกันเลยพริกผัดพริกผัดนะคะ ซุปหน่อไม้ นึ่งปลานึ่งผักนึ่งฟักทอง ใบกระเทียม ผักขาวทองหลังบ้านมากินข้าวนำกันค่ะ เสียดายแบบนี้ไม่มีข้าวเหนียวนะคะอืม แซ่บแซ่บแสบท้องแต่เช้าแน่วันนี้ มาค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยผ่าข้าวแตงลูกผัวบอยู่ซื่นใจนี่แหละของแซ่บบ้านเฮานะคะเมนูใหญ่จ๋าเด้อ ไม่พูดไม่คุยละมากินดีกว่านะคะสามีเพิ่งออกจากบ้าน ไปตัดผมอืมขาบวมแดงอักเสบกินยาแต่ห้ามไม่ฟังอ่ะแล้วแต่นะคะแล้วก็ไม่อยากไปด้วยเพราะเขาจะไป ร้านเฟรนช์ฟรายกันเนาะพริกผัดเมื่อวานยังไม่ได้มะนาวบอกสามีแล้วว่าซื้อมะขามมาให้ด้วย นี่บีบมะนาวเพิ่มเปรี้ยว ได้ยังกินกันพี่น้องค่ะยายจ๋ามีซุปหน่อไม้นะคะเมนูนี้จริงๆแล้วจะเป็นเมนูเมื่อวานเสร็จแล้วตะลอนกับสามี ก็ไปทั่วเนาะ นึ่งผัก ซุปหน่อไม้แต่บ่มีข้าวเหนียว อืม พี่นุชไหม พริกผัดอย่างแซ่บเลยอ่ะ สามีเขาจะไป ไปตัดผมแล้วก็เตลิดไปแมคโดนัลล์อาหารแมคโดนัลล์เราไม่กินไง เลยบอกไปเอามะขาม มาเยจ๋าด้วยเพราะเดินผ่านร้านไทยอยู่เนาะ อืม อืมว่าไปตัดมะนาวก็อร่อยนะ เก็บใบกระเทียมหลังบ้าน ผักติ้ว อืมซุปหน่อไม้ที่แกงวันนั้นเราแบ่งไว้ไง ว่าจะซุปเมื่อวาน แบบตำพริกผงข้าวคั่วเนาะหอมแดงสะระแหน่ใบกระเทียมหั่นใส่ไป มีอย่างกระใส่ อืม สามีบอกว่าเย็นแล้วค่อยกินว่าซั่นไปนำ ค่อยบอกไปนำดอกเด้อจะไปกินเฟรนช์ฟรายเอาวะ ไปกับลูกเธอสองพ่อลูกอ่ะ <laughs> พี่นาง อืม นี่มันจังแซ่บเฮาอ่ะ ลำเผ็ดแต่เศร้าแซ่บท้องสะเนาะ ตักข้าวมาด้วยนะคะ พี่ปัดพี่ปัดอืม ซุปหน่อไม้นานแล้วไม่ได้กินอย่างแซ่บเลย ถ้ามีผักแพรวเนาะ ถ้ามีผักแพรวใส่จะอ่าไปยิ่งกว่านี้ เดี๋ยวไว้หน้าร้อนโป่งนะคะผักแพรว ซื้อฟักทองฟักทองแบบเนี้ยเขาจะมันอยู่นะคะอร่อยเนาะเนื้อแน่น แต่จะเป็นฟักทองอีกอย่างหนึ่งมันจะเป็นน้ำ เดี๋ยวจริงซื้อมาไว้นึ่งกินตอนเช้า อืม เอาสักคำไหม พริกผัดเมื่อวานเนี่ย เอาช้อนเถอะ อืม แต่แซ่บคักอืมอาหารบ้านเฮา ดีดีจ๋ามา นึ่งผัก ซุปหน่อไม้ พริกที่ผัดเมื่อวานในไลฟ์สด อืม โอ้โหเอาไปคำนึงก็ยังเผ็ดเลยพริกอ่ะเผ็ดกว่าซุปหน่อไม้อีก ใครไปเที่ยวภูเก็ตนะน้องสาวมีรถตู้เนาะอยู่ละไวอืมน้องสาวมีรถตู้นะคะขายก๋วยเตี๋ยวนะถ้าใครไปเที่ยวภูเก็ตยังไม่มีรถใช้ถ้าไปไหนมาไหนนะคะเรียกใช้ได้เด้อน้องสาวหล่ายายจ๋าอยู่นู่น โอ้อย่างแซ่บอ่ะ พี่น้อง ซุปหน่อไม้มันต้องข้าวเหนียวบ่ อืม ไม่แซ่บไม่กินรุ่นเนี้ย ขนาดผัวเข็นไปด้วยถ้าไปปั๊บอ่ะกว่าจะยืดใช่ไหมตัดผมรอนาน เสร็จแล้วไปร้าน เฟรนช์ฟราย แล้วก็ไปหยิบกินไก่ลูกพอท้องอืดอึ้งลึงซื่อๆแหมมันโบอิ่มแหมอืมทีนี้ก็ทำให้เราหงุดหงิด มันบ่ทันได้กินปลาร้า <laughs> ลูกชายบอกว่า มาม่าอยู่ไม่ไปเหรออยู่ไม่ไปทำวิดีโอฉันเหรอ ไม่เอามาจะกินนึ่งปลา อืม ผักติ้วก็อย่างงามนะคะ มาส่งกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะพี่ปานีกินข้าวยังไงตามไประยองบ่มื้อเนี้ย ตามไประยองบ่ อืม อยากกินอย่างกระเฮ็ดเอานะคะ อยู่นี่ ทานอาหารมื้อเที่ยง เหรอครอบครัวไปไหนหืม ไล่ลูกผัวออกจากบ้านแล้วพี่ยง นะ <laughs> ไล่ลูกผัวออกจากบ้านแล้ว ไปตัดผม จมขาบวมวันนี้จับหัวเข่าร้อนเปี้ยเลยนะ เพิ่งไปฉีดยาวันศุกร์ที่แล้ว กลับมา แต่ห้ามไม่ฟังก็ปล่อย อืม ห้ามไม่ฟังก็ต้องปล่อยนะคะ เพิ่งฉีดยามาใหม่ดูดน้ำไอ้นั่นหัวเข่าออก งวดที่แล้วได้เป็นสองเดือนยังอยู่นานอยู่รอบนี้ อาทิตย์เดียวนี่บวมแล้วจับร้อนเพะเลย แต่จะไป อ่ะ ปล่อยค่ะ ไม่ใช่หรอกนะห้ามไม่ได้ อิสระไม่มีลูกผัว อืมกินของเฮา ระยองบ้านน้องเอง วันนี้มีคอนเสิร์ตในกลางเมืองระยองอะ ว่าไงว่าไงไปดูหมอลำไหม โอ้ถ้ากินพริกแต่เช้านี่จะรู้ตัวเลยนะ ฝากบอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยว่าเดินหน้าไปให้ไกล เพื่อคว้าใบปริญญา โอ้เห็นแล้วปลื้มเนาะพี่เนาะอืม แน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรียนเรียนสายบริหารด้วยนะคะ แม้กระทั่งครูชินจัง แล้วมีผู้สนับสนุนเนาะ อืม เรียนฟรีจนจบ อือหือ นะคะจากเกรดเรียนเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่ได้อะไรมามาฟรีๆเนาะ อืม